สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ DK Auto Review ช่องของเราที่จะพาคุณไปพบกับรีวิวรถยนต์ที่น่าสนใจทุกมุมมอง ถ้าคุณรักรถยนต์และชอบติดตามข่าวสารใหม่ๆ กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์เด็ดๆของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ 2025 Honda Ridgeline รถกระบะที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ เพิ่มความสามารถทางด้านสมรรถนะ เทคโนโลยีและดีไซน์ที่ทันสมัยมากขึ้น ฮอนด้า ริดจ์ไลน์ เป็นรถกระบะที่ขึ้นชื่อเรื่องการขับขี่ที่นุ่มนวลและความสะดวกสบายที่มากกว่ากระบะทั่วไป มาดูกันว่าในรุ่นปี 2025 นี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก 2025 Honda Ridgeline มาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดุดันและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ไฟหน้าเลดทรงเรียวให้ความสว่างที่คมชัดกว่าเดิม เสริมความหรูหราด้วยเส้นโครเมียมที่ออกแบบมาให้เข้ากับตัวรถ ด้านล่างมีกันชนหน้าที่แข็งแกร่งและเสริมด้วยไฟตัดหมอกที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย ด้านข้างตัวรถ Honda ปรับลวดลายเส้นสายให้ดูมีมิติและดุดันยิ่งขึ้น ซุ้มล้อขยายกว้างขึ้นเล็กน้อยช่วยให้ลุคดูบึกบึนขึ้นกว่าเดิม ล้ออลลอยลายใหม่ขนาด 18 และ 20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยส่วนกระบะท้ายยังคงเป็นเอกลักษณ์ด้วยระบบ Dual Action Tailgate ที่สามารถเปิดได้ทั้งแบบปกติและแบบแกว่งออกด้านข้าง เพื่อความสะดวกในการขนสัมภาระ เข้ามาดูภายในห้องโดยสาร ฮอนด้า ริดจ์ไลน์ ปี 2025 ยังคงเน้นความกว้างขวางและความสะดวกสบายเป็นหลัก เบาะนั่งได้รับการปรับปรุงใหม่ ใช้วัสดุที่มีคุณภาพสูงขึ้นโดยเฉพาะในรุ่น Black Edition ที่ใช้หนังสีดำเดินตะเข็บด้ายสีแดงเพิ่มความสปอร์ต คอนโซลกลางมีการออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายขึ้น พร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย Honda ยังใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ด้วยการเพิ่มระบบชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย และพอร์ต USB-C หลายตำแหน่งให้ใช้งานได้สะดวกขึ้น ระบบเครื่องเสียงเป็นของ Bose ที่ให้เสียงกระหึ่มถูกใจสายฟังเพลงแน่นอน ด้านสมรรถนะ 2025 Honda Ridgeline ยังคงใช้เครื่องยนต์ V6 ขนาด 3.5 ลิตร ให้กำลัง 285 แรงม้า แรงบิด 355 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วและนุ่มนวลขึ้น ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ AWD อัจฉริยะที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบ ทั้งโหมดธรรมดา โหมดหิมะ โหมดโคลน และโหมดลากจูง ช่วงล่างได้รับการอัปเกรดให้รองรับการขับขี่ได้ทั้งทางเรียบและทางวิบาก พวงมาลัยไฟฟ้าถูกปรับให้ตอบสนองได้ไวขึ้น ทำให้การควบคุมรถง่ายขึ้นทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบกันสะเทือนมัลติลิงก์ด้านหลังช่วยให้รถมีความนุ่มนวลแม้เจอพื้นผิวขรุขระ ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda Ridgeline ปี 2025 มาพร้อม Honda Sensing ที่เป็นแพ็กเกจความปลอดภัยขั้นสูง ประกอบด้วยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลน และช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนจุดบอดและกล้องมองรอบคัน 360 องศา ซึ่งช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น อีกหนึ่งไฮไลท์ของ ริดจ์ไลน์ ใหม่คือโหมด Trail Sport ซึ่งออกแบบมาสำหรับสายลุยโดยเฉพาะ มาพร้อมช่วงล่างที่ถูกปรับแต่งให้รองรับการขับขี่แบบออฟโรดได้ดีขึ้น รวมถึงยางแบบ All Terrain ที่ช่วยให้เกาะถนนได้ดีขึ้นในสภาพพื้นผิวที่แตกต่างกัน ด้านความประหยัดน้ำมัน Honda Ridgeline ปี 2025 ทำได้ดีขึ้นเล็กน้อยจากการปรับปรุงระบบส่งกำลังและการเพิ่มเทคโนโลยีช่วยลดการใช้เชื้อเพลิง อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 11-12 กิโลเมตร ลิตร ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่ดีสำหรับรถกระบะที่ใช้เครื่องยนต์ V6 สำหรับราคาจำหน่าย Honda Ridgeline 2025 ในตลาดสหรัฐอเมริกาคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 40,000 ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ส่วนในตลาดอื่นๆ ต้องรอติดตามการประกาศจาก Honda อีกครั้ง โดยรวมแล้ว 2025 ฮอนด้า ริดจ์ไลน์ ยังคงเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่ต้องการกระบะที่ขับสบาย ใช้งานได้หลากหลาย และมาพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือการออกทริปผจญภัย ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม DK Auto Review เพื่ออัปเดตข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ เราจะนำรถยนต์ที่น่าสนใจมารีวิวให้คุณได้รับชมอีกแน่นอน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ